สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตก็พามาทำหมึกผัดกะปินะครับเพื่อนๆ แล้วใส่ไปเลยสี่พริกนะครับ นี่เลยส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะปักหมุดไว้ให้เนาะ อันนี้เตรียมไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมมาโขลกนะครับ อันนี้ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่ายากหน่อย แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับ หัวหอมแดงนะครับ ใส่ลงตามลงไปเลย แล้วก็มีพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วก็มีพริกจินดาแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเรามาจัดการนะครับ หมึกก่อนเลย เสร็จแล้วเราเอาขึ้นนะครับ พอสุกแล้วเราเอาขึ้นนะครับ ไม่ต้องลวกนานเนาะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมต่อเลย ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วตามด้วยกะปิ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ตามที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ก้อนเดี๋ยวแห้ง เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็น้ำล้างครกนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็นำหมึกที่เราจัดการไว้นะครับ ลงมาคลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วยพริกเหลืองนะครับ พริกเหลืองซอย แล้วก็ต้นหอมนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้ว ชิมรสได้ก็ตักขึ้นเลยนะครับทุกคน เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ หมึกผัดกะปิสี่พริกนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ